ที่นี่ก็หันมาดูคนที่เขาหวังในทายาทในลูกในหลานตาดำๆนี่ ต้องนั่งร้องไห้น้ำตาไหลไม่รู้กี่รายกี่สิบราย มันเป็นไปไม่ได้มันไม่สมหวัง นี่เราก็หวังแต่ทายาทชนิดนั้นกันอยู่เท่านั้น ลงทุนลงรอนอะไรให้จนหมดสิ้นจน สิ้นเนื้อประดาตัวก็ไม่ไอ้ทายาทเหล่านั้นก็ยังกบฏอยู่นั่นเอง ไอ้ทายาทชนิดนี้ มัน มันต้อง รู้จักกันไว้บ้าง แล้วเราก็หลงกันอยู่แต่ทายาทชนิดนี้ บางทีไม่ได้มาวัดก็เพราะทายาทชนิดนี้ รู้จักกันไว้บ้าง ไม่ได้เข้าไปหาพระพุทธเจ้าก็เพราะเป็นห่วงทายาทชนิดนี้แหละ แล้วเมื่อตัวเองก็ไม่มีธรรมะแล้วก็สอนลูกหลานให้มีธรรมะไม่ได้มันก็สูญสิ้นกันสูญสิ้นกันไปนะ ถ้าจะเป็นทายาทจริงๆมีธรรมะทายาทแล้วก็ไปอบรมลูกหลานลูกเหลนเหลนโหลนต่างๆให้มันมีธรรมะเป็นธรรมทายาททายาททายาท มันจะเป็นทายาทที่จริงที่แท้ที่จะไม่รู้จักตาย โดยมีธรรมะเป็นแกนแกนกลางเป็นธรรมะทายาท เอาละชักเหนื่อยแล้ว ยุติว่าให้ตัวอย่างที่จะเอามาพูดกันเนี่ยมันก็มีมีอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นขอให้เรา รู้จักพระพุทธเจ้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นให้มากกว่าปีเก่าปีก่อนปีปลายกันเถิด โดยพิจารณาตามที่กล่าวมานี้ ว่าพระพุทธองค์เป็นอย่างไร พระพุทธองค์เป็นอย่างไร พระองค์มีศรัทธาอย่างไรมีสรณะอย่างไรมีศีลอย่างไรมีทานอย่างไรมีสติอย่างไร มีสัมปชัญญะอย่างไรมีขันติอย่างไรมี หิริโอตตัปปะอย่างไร มีสัปปุริสธรรมอย่างไรมีภาวนาอย่างไรมีวิมุตติอย่างไรมีอุเบกขาอย่างไร มีสุญญตาอย่างไรมีอตัมมยตาอย่างไรมีทิศทั้งหกอย่างไร มีโวหารสมุจเฉทเฉทะอย่างไร กระทั่งว่ามีทายาทอย่างไร มากมากพอแล้วสำหรับครั้งหนึ่งครั้งเดียว ที่จะวินิจฉัยเพื่อเรารู้จักพระพุทธเจ้ามากขึ้นกว่าปีเก่า ขอให้ท่านทั้งหลายทุกคนทั้งที่อุตส่าห์มาจากที่ไกลเหนือใต้สุดใต้สุดเหนือนั่นก็ช่วย เอาไปคิดไปนึกเถิดมันจะได้ผลคุ้มค่ามาค่าเวลาค่าเหน็ดเหนื่อยเงินทองที่เสียไป ให้ได้รับประโยชน์อย่างคุ้มค่าคือเอาไปใช้ปรับปรุงจิตใจยกสถานะ แห่งจิตใจ ให้มันไกลจากสามัญญสัตว์ใกล้พระพุทธเจ้าขึ้นไปทุกทีใกล้พระพุทธเจ้าขึ้นไปทุกทีอย่าอยู่เพียงแค่สามัญญสัตว์ปุถุชน เต็มเต็มขั้นไม่นักเลย ทิ้งซะบ้างจะได้ไปเป็น พระพุทธเจ้าองค์น้อยๆใกล้พระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งกว่าที่แล้วมา นี่คือข้อที่ว่าเราจะมารู้จักพระพุทธเจ้า ให้ดีกว่าปีเก่า เราจะต้องรู้จักโดยรายละเอียดทั่วถึง เช่นเราจะรู้จักภูเขาสักลูกหนึ่ง เราจะดูตั้งแต่ที่ไกล เราจะดูทั้งที่ใกล้ แล้วเราจะสำรวจทั่วทุกกระเบียดนิ้วของภูเขาลูกนั้น จึงจะเรียกว่าเรารู้จักภูเขาลูกนั้นความเป็นมนุษย์ของเรานะมันลึกซึ้งใหญ่กว้างแค่นี้ เราจะ อาศัยหลัก คำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ได้กล่าวว่าอย่าง อย่างครบถ้วนน่ะ ไม่ใช่มากมายจนเหลือวิสัยอย่าเข้าใจว่ามากมายเหลือวิสัย ท่านกล่าวว่าพอดีพอดีถูกต้องและครบถ้วนและพอดี แกะรอยพระพุทธองค์ไม่ใช่วัดรอยดูถูกดูถูกดูหมิ่นแกะรอยหมายความว่าตั้งใจทำตามให้ดีไม่ใช่วัดรอยไม่ใช่จะไปเปรียบเทียบ จะดูถูกดูหมิ่นไม่ใช่ นี่เราจะ เดินตามรอยพระยุคลบาทตามรอยพระยุคลบาท ให้ไปสู่ความเป็น พุทธะนะแม้จะไม่ใช่สัมมาสัมพุทธะก็ยังคงเป็นพุทธะได้อยู่ดี ขอให้ทำอยู่อย่างนี้ ชำระสาสางแล้วก็เพิ่มให้สูงขึ้นสูงขึ้นอย่างนี้ อยู่ด้วยกันทุกปีทุกทุกปี ให้สมกับที่ อ้างตนเองว่าเป็นพุทธบุตรพุทธบุตรคือเป็นลูกของพระพุทธเจ้า มีพระพุทธเจ้าเหมือนกับบิดา จะรับมรดกของบิดาก็เดินไปให้ใกล้จุดหมายปลายทางเดียวกัน ขอให้ท่านทั้งหลายทุกคนมีความสำเร็จในการ รู้จักพระพุทธเจ้ามากขึ้นทุกปี ปฏิบัติตาม มากขึ้นทุกปี ใกล้ความเป็น เป็นลูกของพระพุทธเจ้า โดยแท้จริงยิ่งๆขึ้นไปทุกปี ก็ไม่เสียทีถ้าจะไม่เสียทีที่ได้เกิดมาเป็น มนุษย์และพบพระพุทธศาสนา ขอให้ ประสบความสำเร็จในความหวังดังที่กล่าวมา ปีนี้ขอโอกาสพูดอย่างนี้ พูดอย่างนี้อย่างเดียวว่า จงรู้จักพระพุทธเจ้า ให้ดีกว่าปีเก่ายิ่งขึ้นไปด้วยกันจงทุกๆคน ขอได้ ถือ เอาให้สำเร็จประโยชน์ คือว่า เดินตามหรือเดินใกล้นั่งใกล้ อยู่ใกล้พระพุทธเจ้ากว่าปีเก่า สำเร็จ ตามความมุ่งหมายที่ได้มาเป็นมนุษย์ นับถือพระพุทธศาสนา ธรรมเทศนาสมควรแก่เวลา ขอยุติธรรมเทศนาไว้แต่เพียงนี้